มาดูกันข้อที่22ละ คะแนนน้ำหนักของถุงซึ่งบรรจุอาหาร ขายส่งของบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ย มีการแจกแจงปกติโอเคอ่านถึงจุดนี้เรารู้แล้วว่านี่น่าจะเป็นเรื่องของสถิติเหมือนเดิมนะ สถิติปกติจะออก 1-3 ข้อ แต่ละปี ถ้าถุงมีน้ำหนักเกิน 117.8 กรัม มีอยู่ 67% และถุงที่มีน้ำหนักเกิน 126.7 กรัมมีอยู่ 9% จำนวนเปอร์เซ็นต์ของถุงที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 125 กรัม เท่ากับเท่าใดโดยกำหนดตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติดังนี้ นี่คือการหาค่า z นะครับจำได้เปล่า ข้อนี้ไม่ยากเลยคือทำตามวิธีการหาค่า z ปกติคำนวณแล้วก็ออกเลยเปิดตารางคุ้นๆไหมอ่ะเคยทำแล้วใช่ปะ
เออ
<laughs> อ่าแล้วเงียบไปเลย <laughs> คืองี้จะบอกให้ ข้อสอบเลขเนี่ยนะ ข้อที่ บทที่น่าจะง่ายที่สุดแล้วก็น่าทำที่สุดคือเรื่องเซตอันนี้เรารู้อยู่แล้วเพราะเราทำมาหลายปีเราเจอแล้วล่ะ
อืม
ถัดมาก็จะเป็นพวกเรื่องของตรรกศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ความน่าจะเป็นก็ไม่ได้ยากเพียงแต่ว่ามันจะยากตอนที่แบบวิธีคิดใช่ป่ะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อกลางๆก็แล้วกัน ไอ้พวกข้อที่ยากอ่ะคือข้อที่แบบคำนวณแบบเป็นสมการพีชคณิตแต่ว่าดันเป็นสมการแบบพิเศษพวกตรีโกณประยุกต์พวกลอการิทึมอะไรพวกเนี้ยมักจะเป็นข้อยากนะถ้าเขาจะทำยาก ส่วนโจทย์กลุ่มที่เป็นสถิตินะครับ ถามว่ามันยากหรือว่ามันง่าย ตอบเลยว่ามันไม่ยากและไม่ง่ายครับ โจทย์สถิติจะไม่ถามอะไรที่แบบ เกินจากที่เรารู้ฮะ แล้วก็ ถ้ามันจะถามที่ดูยาก มันจะถามแค่ ตามสิ่งที่เราเรียนครับคือตรงไปตรงมา เนื่องจากว่า นิสัยลักษณะนิสัยของ เรื่องของสถิติ มันเป็นอะไรที่ใช้เป็นเครื่องมือครับ ความหมายคืออย่างนี้ฮะว่า วิชาสถิติในปัจจุบันถือว่าเป็นวิชาที่ตายแล้ว เราเข้าใจว่าตายแล้วไหม คือมันไม่มีพัฒนาการ แต่ถามว่าเครื่องมือนี้ยังใช้อยู่ไหมใช้อยู่เหมือนเครื่องคิดเลขไง ทุกวันนี้ใครๆก็ใช้เครื่องคิดเลขถูกปะ แต่เครื่องคิดเลขมันจะเก่งไปกว่านี้ไหม <laughs> มันก็เก่งเท่าเดิมมันก็คูณได้แบบเดิมบวกได้แบบเดิมอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยสถิติก็คือเก่งเท่าเดิมฮะ คิดได้แบบเดิม จะไม่มีอะไรที่มากกว่านี้ละจะซับซ้อนมากกว่านี้ไม่ได้ละ แต่สิ่งที่มันยากในเรื่องสถิติคือสูตรมันเยอะ มันมีหลายเรื่อง แล้วบางเรื่องมันไม่ใช่สูตรมันเป็นวิธีคิดใช่ป่ะ อย่างไอ้ข้อเนี้ยตัวอย่างข้อเนี้ย คือมันคือวิธีคิดพื้นที่ใต้เส้นโค้ง หรือว่าค่า z ที่ต้องไปเปิดตารางอ่ะ วิธีเนี้ยจะใช้ได้กับตารางแจกแจงความถี่ที่ พูดผิดวิธีนี้จะใช้ได้กับ กราฟที่มีการแจกแจงความถี่แบบระฆังคว่ำ คือมีการแจกแจงแบบปกติเรียกว่า normal curve เท่านั้นด้วยนะ ถ้าแจกแจงไม่ได้แบบปกติก็ใช้ไม่ได้ด้วย นะฮะเพราะนั้นในเมื่อมันมีเงื่อนไข กันเอาไว้หมดทุกอย่างแล้วอ่ะการคำนวณสูตรในเรื่องนี้มันจึงตรงไปตรงมาครับ เรียนมายังไงก็ใช้อย่างนั้นอ่ะ โอเคไหม ปัญหาอย่างเดียวของนักเรียนคือฉันลืมไปแล้วว่าคิดยังไง <laughs> เห็นป่ะฉันลืมสูตรไปแล้วเหมือนข้อเมื่อกี้ฉันลืมสูตรไปแล้ว อันนี้ก็ฉันก็ลืมไปแล้วว่าคิดยังไง เห็นไหม เนี่ยเอาคร่าวๆนะ ใช่ป่ะ ของปกติเป็นอย่างเงี้ย แล้วตรงเนี้ยมันเป็นค่ากลาง ถูกไหมฮะ เสร็จแล้วเขาบอกว่า 67% 117 อ่ะมีอยู่67 67ก็คือเกินมาตรงนี้ นับจากซ้ายมาใช่ไหม ตรงนี้คือ 117.8 ใช่ป่ะ ส่วนไอ้ที่เป็น 128.7 อ่ะมีอยู่9 9ก็คงอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนสี 128.7 นะมีอยู่9นะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ที่มีน้ำหนักน้อยกว่า125 125ก็คงแถวๆนี้ละมั้ง นะฮะ เขาถามว่า กี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะก็คือให้หาว่าพื้นที่ใต้โค้งตรงเนี้ย เท่าไหร่ ถูกไหมฮะ ซึ่งไอ้พื้นที่ใต้โค้งเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่ แต่ว่าเลขเนี้ย กับเลขเปอร์เซ็นต์อ่ะมันคำนวณหาค่า z ได้ เลขเนี้ยกับเลขเปอร์เซ็นต์ที่ให้มามันคำนวณหาค่า z ได้แล้วเลขเนี้ยมันก็ไปใช้ตารางค่า z เนี่ย เปิดมาหาค่าพื้นที่ใต้โค้งได้ โอเคไหม นี่คือวิธีการ เพียงแต่ในบทนี้เวลาที่คำนวณมันจะมีความลำบากนิดนึงคือต้องดูให้ดีว่าอะไรที่มันอยู่ตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยมันคือ 0.5 บางทีเราคำนวณเศษซ้ายแต่ว่าเราดันไปคิดเศษขวาก็ได้นี่คือเป็นวิธีการของเรื่องนี้ ใช่ป่ะ
อืม
คุณยัง
อืม
มันคือบทสุดท้ายเลยอะที่เรียนในเรื่องสถิติใช่ป่ะ
ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้เจออะ
แต่มันเปิดตารางไงตอนที่เธอเรียนอะมันจะมีตารางอยู่ท้ายหนังสืออะไม่เคยเปิดตารางหรอเขาไม่ได้เคยสอนให้เปิดตาราง
อืม แทบไม่ค่อยเลยเพราะว่า เขาบอกว่าไม่ค่อยเจออะไรเงี้ยตรงนี้เจอแล้ว
เจอแล้วนี่ไงเจอเต็มๆเลยแต่ว่าไม่ได้ซับซ้อนเลยคือแบบถามตรงๆนะฮะ แล้วก็คิดตรงๆเนี่ยแล้วก็เลขก็ ใกล้ๆกันเพราะว่ามันคำนวณได้อ่ะไปดูเฉลยเลยนะ เนี่ยเห็นไหมทำอย่างที่พี่ว่าเนี่ย อ๋อพี่เขียนสลับกัน <laughs> ต้องเขียนอย่างนี้ อ่ะพิจารณาค่ามาตรฐานของ จุดแบ่งน้ำหนักที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรก็ไม่รู้ค่อยๆดูนะฮะ ค่า z เนี่ย ของน้ำหนัก117กรัมอันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกใช่ไหมว่าถุงที่มีน้ำหนักเกิน117มีอยู่ 67% 117อยู่ตรงนี้ ต้องตีความคำว่าเกินเห็นเปล่า เกินคืออยู่ข้างขวา แต่ว่าเมื่อกี้พี่วาดผิดที่พี่ไปวาดข้างขวานะฮะ เพราะนั้น117อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมีค่าเกินครึ่ง แสดงว่าถุงที่มีน้ำหนัก 117.8 เนี่ยมีค่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเอง คือจุดของค่า z อะที่ตรงกับ 117.8 อยู่ตรงด้านซ้ายของเส้นโค้งปกติครับผมคือวาดรูปได้ดังนี้ นี่คืออันแรกนะสิ่งที่โจทย์บอก ต่อไป เนื่องจากพื้นที่ใต้กราฟเส้นปกติเนี่ย รวมกันทั้งหมดเป็น1นะฮะพื้นที่ในส่วนที่มีด้านขวาของ 117.8 อ่ะจึงเท่ากับ 0.67 หรือว่า 67% ยังอธิบายนี้อยู่นะครับ นอกจากนี้ตรงกึ่งกลางแบ่งเป็น 0.5 เท่ากันอ่ะคนละครึ่งโอเคดังนั้นพื้นที่ ตั้งแต่จุดที่น้ำหนัก 117 ไปจนถึงกึ่งกลางเนี่ย เห็นไหมต้องเอาตรงกลางมาลบคือ 0.67 ลบ 0.5 คือ 0.17 มันคือข้างล่างนี้แล้วครับเห็นไหมเห็นยัง 0.17 คือตรงนี้ละ เริ่มเข้าเขาแล้วนะ เฉพาะตรงนี้คือ 0.17 นะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะเอา 0.17 ไปเปิดตารางค่า z ที่เขาให้มา อันนี้อ่านไม่ออกเลย <laughs> นะจะเสมอว่าได้ค่า z เป็น 0.44 นี่ค่า z ไหนวะ 0.17 นะ 0.44 คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวใจเย็นนะ ต้องเปิดให้ถูกด้วยนะนี่ตารางนี้หลอกเราด้วยนะเห็นป่ะ 0.17 อยู่นี้ด้วย <laughs> ไปดูอันนี้ 0.45 นี่คือผิดเลยนะแล้วพี่คิดว่าเนี่ยถ้าคำนวณมี choice ด้วย choice มันใกล้ๆกันด้วย ดูให้ถูกด้วยนะนี่หลอกเรานะเนี่ย คือคำว่า 0.17 คือพื้นที่แล้วต้องดูอันนี้นะครับ จะมีค่า z เป็น 0.44 โอเค แต่เนื่องจาก เราทราบมาก่อนแล้วว่าจุดที่มีน้ำหนัก 117.8 เนี่ยอยู่ด้านซ้ายของเส้นโค้งปกติดังนั้นค่า z ที่ตรงกับ 117.8 คือ นะฮะติดลบ 0.44 นั่นเอง เห็นไหมหลอกหลายหลายหลายชั้นนะ พอมันอยู่ด้านซ้ายเนี่ยถึงแม้เปิดตารางค่า z มาได้มันจะต้องได้ติดลบเพราะว่าตรงกลางเป็น0นะ ได้ติดลบนะติดลบ 0.44 ดังนั้นเราก็จะได้แล้วนะ สมบูรณ์คืออันนี้นะ พื้นที่ 0.17 ตำแหน่งนี้คือ 117.8 กรัมติดลบ 0.44 นะครับ ค่า z ตรงกลางของ x bar เป็น 0 นะครับ ทีนี้เราพิจารณาค่า z ของน้ำหนัก 126.7 กรัมบ้าง จากข้อความครับผม ถุงที่มีน้ำหนักเกินก็คืออยู่ข้างขวาเห็นปะต้องตีความนะเมื่อกี้พี่เขียนผิดหมดเลยพี่ไปเขียนซ้ายหมดนะ มีอยู่ 9% แสดงว่าถุงที่น้ำหนัก 126.7 กรัมเนี่ยเกินค่าเฉลี่ยเลขคณิต แล้วมันก็จะอยู่ข้างขวาของเส้นโค้งปกติ 9% อยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ตรงนี้นะ คำนวณหาพื้นที่นะฮะ100อะไรอ่ะ 26.7 กรัมเนี่ย มันก็คือคำนวณอย่างนี้ 0.09 ตรงนี้คือ 0.41 นะครับเพราะว่าตรงนี้ต้องทั้งหมดเป็น 0.5 ใช่ป่ะ 0.41 นะตรงนี้ แล้วไงต่อ เราก็ไปเปิดตารางใช่ไหมว่า 0.41 แต่ว่าจะต้องเป็น 41 ของเส้นโค้งปกติคือตรงนี้ค่านี้นะ 0.41 มีค่าเท่ากับ 1.34 ครับผม 1.34 แล้วเราพบว่า 0.41 เนี่ย มันอยู่ด้านขวาของเส้นตรงกลาง มันจึงเป็นค่าบวกนะอันนี้ใช้ค่าบวกนะ อันนี้ก็จะเริ่มคำนวณอันสุดท้ายแล้วใช่ป่ะคือ2อันนี้คือบอกค่าแล้วก็เติมให้ครบอะเติมค่าให้ครบก่อนนะฮะ ทีนี้ต่อไปก็คือสร้างสมการสูตรคำนวณค่า z และแก้ระบบสมการหาค่า x bar และค่า s คืออะไร กำหนดให้น้ำหนักถุงมีค่าเฉลี่ย นะครับ มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ x bar แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ s นะครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย 117.8 เนี่ย ตรงกับค่ามาตรฐานติดลบเท่านี้นะแล้วก็น้ำหนักเท่านี้ นะฮะแล้วก็ใส่สูตรอันนี้คือสูตรค่า z คือถ้าเรียนเรื่องนี้ก็ต้องรู้สูตรนี้ถูกไหม z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน s นะ s คืออะไรวะส่วนเบนเบนมาตรฐานอะ s คือ s ตัวเมื่อกี้ข้อก่อนนั่นแหละที่เราคิดนะครับ ทีนี้เราก็ใส่เลขเข้าไปใช่ป่ะเราจะพบว่ามันจะติดค่า x bar กับค่า s ซึ่งเรายังไม่รู้ก็ติดไว้เป็นสมการที่1แต่เรามี2สมการใช่ไหมล่ะโจทย์มันให้มา2สมการเพราะนั้นเราจะได้สมการที่2ด้วยที่ติดค่า x bar กับค่า s นะครับ ถึงจุดนี้แล้วเราจะได้2สมการ2ตัวแปรโอเคไหม แต่ตรงนี้ต้องดูให้ดีว่าตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งบวกนะเนื่องจากว่าค่ามันเป็น ด้านซ้ายของ อะไรวะของไอเนี้ย
อืม
อันนึงด้านขวาอันนึงด้านซ้ายอ่ะ อันนึงด้านซ้ายด้านซ้ายจะเป็นลบนะครับด้านขวาจะเป็นบวกนะครับ ถึงไหนแหละ โอเคนะก็แก้ระบบสมการตรงนี้ปุ๊บเราจะได้ค่า ส่วนเบนเบนเท่ากับ5แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ120นะครับ เมื่อเราได้2ค่านี้แล้วอ่ะเราก็จะไปคำนวณหาค่า z ของอีกอันหนึ่งได้ใช่ป่ะอันที่3ที่โจทย์มันต้องการอ่ะ เพราะนั้นจากขั้นตอนนี้เราได้2ตัวนี้แล้ว เราก็แทนค่าน้ำหนัก125ลงไปเลยครับ125ลงไปคำนวณออกมาได้ค่า z เป็น1ครับผม เมื่อได้ค่า z เป็น1เราไปดูในตารางครับ ค่า z เป็น1เนี่ยตารางพื้นที่ใต้โค้งปกติคือ 0.34 เห็นไหม 0.34 แต่ทีเนี้ยมันเป็น1ด้านขวาไงมันก็จะต้องเป็น0.34 ด้านขวา นะฮะด้านขวา แล้วไงต่อ เดี๋ยวนะแล้ว 0.34 ทำไมอยู่ๆตรงนี้กลายเป็น 0.4318 วะ งงเขาจริงนะเดี๋ยวนะค่อยๆดูนะ1 0.341 จะเห็นว่าระหว่างค่า z0 และ z1 มีค่าเท่ากับ 0.341 โอเค คือ 0.34 มันคือด้านขวา z1 อ่าฮะ เนี่ยมันคือก้อนนี้ก้อนขาวๆตรงนี้ เพราะนั้นก้อนนี้มันก็จะเป็นเท่านี้หรอ ตรงนี้พี่งงนิดหน่อยนะก็ดู จะเห็นว่าพื้นที่ Z0 จนถึง Z1 0.341 Z0 คือตรงนี้ Z1 คือตรงนี้ ดังรูป อันนี้น่าจะพิมพ์ผิด น่าจะพิมพ์ผิด อ่ะไม่เป็นไรค่อยๆดูนะแต่เนื่องจากโจทย์เนี่ยต้องการทราบเปอร์เซ็นต์ของถุงทั้งหมดก็ต้องรวม 0.5 เข้าไปด้วยใช่ รวม 0.5 ไปด้วยก็คือ 0.5 บวกกับ 0.341 ใช่ละตรงนี้พิมพ์ผิดไม่ใช่ 4318 นะครับ ต้องเป็น 0.3413 นะฮะ ก็จะเท่ากับ 84.13% คำตอบก็คือ 84.13% ครับผม เป็นไง อลังการงานสร้าง <laughs> นี่คือค่า z และพื้นที่ใต้กราฟของเส้นโค้งปกติฮะ แล้วอันนี้คือสิ่งที่เธอเรียนในห้องเรียนแบบวิธีมาตรฐานถูกป่ะ ไม่ได้ประยุกต์ ไม่ได้หลอกถามอะไรเลย แค่คุยว่าเราเข้าใจไหมว่าค่ากลางมันคือ 0.5 แค่คุยว่าเราเข้าใจไหมว่าด้านซ้ายติดลบด้านขวาติดบวกแล้วเราเข้าใจว่าน้อยกว่าหรือว่ามากกว่าไหมเท่านั้นเองซึ่งเรื่องทั้งหมดมันอยู่ในตอนที่เราเรียนค่า z กับเส้นโค้งปกติอยู่แล้ว โอเคไหม